เอาก็ได้สํบรงหน่อยตีปององนนะินก่อนนะฉันก็ฉันก็เกานะนะ่านั่นน่ละคำเตยก็เก่าก็เลยนะฉันไม่มีตีปองเลยมั้งเก่าก็เลยเข่าก็เลยคาก็เลยคาเฮาก็เลยเขาคาก็เลยนะป่นหลายมือยนะความไทยเนี่ยมันมีความไทยกับตีนเองความไทยก็มีหลายมือกันนะเก่าเนี่ยความเข้าว่าเก่าเนี่ยความไทย่ะฉันกูข้าพเจ้า เรานคำไทยก็มีหลายมือเงินนะคำนั้นคำคำไทยก็มีหลายมืองกับเงินกันนั่นนะอาอฉันเนี่ยเอาง่ายๆก็เก่านั่นแหละนะอืมรักก็หักวิชาเนี่ยเป็นจีก้นนั่นน่ะนะวิชาเนี่ยเป็นจีก้นนะเหมือนอย่งว่าเขาหักเขาหักคนจื้อวิชาเขาว่านั่นนะเนาะฉันรักวิชาฉันมาเรียนเนี่ยก็เก่ามาเฮียนน่ะนะเรียนก็ของเฮียนน่ะนะวิชาทุกทุกวัน วิชาดิเน่เป็นอันนี้ทำเป็นจีจีโก้เนาะด่ในาทำดิเน่ทำลายเป็นจือจีริกะเรียนวิชาวิชาในมันเป็นเจอมันเดิเขอาเฮาเฮนีกไทยเนี่ยเขาวิชาภาษาไทยวิชาเน่ะนะทีนั่นด้เป ouais pues uh ็นจีโก้ก็กำมาตีนันเนี่ยจีจโก้นั่น่ตั้งแต่นั้นจีจีโก้นั่นนะเนี่ยมันลายนะมันอยู่ที่ว่ามันก็ว่างที่เลยเข้าอ่านเนี่ยเข้าได้ได้ตัวว่ามันว่างที่เรมเข้าได้เลยตัวไอตัวหินความมันแล้วก็เขาจงเลยพูดดีปอมมันนะมาเรียนวิชาเนี่ยก็ มาเห็นเห็นเล็กนั่นแหละทุกทุกวันเลยก็กูวันนั่นนะทุกทุกก็กูวันทุกทุกก็กูวันก็วันแปดแปดโมงนั่นนะแปดนาฬิกาก็แปดโมงชันอ่านเลยก็ราอ่านคาดคาดในเตรียมมันะมันยังคาดลายมือเลยก็เตรียมมันเข้มนั่นนะคาดนนผมว่าเตรียมก็ลรนะฝึกหักพึกวิชาต่างๆก็พึก ก็จะเป็่นจอมตัวตัวนั้นมันเป็นปาลลี่เนี่ยมันเป็นลูกที่ปาลี่มาวิชาเนี่ยมันบอกว่าตั้งหู้อ่ะพึกตั้งหู้คูมิมโยนั่นนะต่างต่างกับคุมิมโยน่ะนะฉันมิพูดคุยกันอย่างก็เกาอ่าลาต่อกันนะะพูดคุยเนี่ยมันบบเป็นที่บองเหมือนกันอย่นั้นแะพูดก็บอกว่าลาคุยกับผม่วลาเขาเหมือนอย่างว่าเอาจะมาเจอจ้องกันมันจะเป็นยังไงมันจะซ่อนอย่งนี มืนอย่าามใจเหมือนอย่างนี้ะก็คล้เหมือนไท้กันล้วนๆนะรัดส่อนกันเหมือนอย่างนนความนี่ไงกามใจว่าความนี่งเหมือนอย่างห้องความนั้นะเป็นว่าร้องเพลงความในเพลงนะความในเป็นจิตเป็นความใจนะเพลงนี่เป็นความไทยใจในกำลังจีเจ้าอ่าถ่อมเพลงความมันก็เทียวเรือกันนะเพลงขอาความความวอาเพลงความในความใเนี่ยเพลงเป็นความไทยแล้วก็ทางารรมวิญญาติึด ปิกก <iet> fiz ็ผมเอึอเออก็ผมปิกเปิดผุยเปิดมันก็ผมผุยผุยก็ผมเปิดเนี่ยเมื่อเด็กกำลังใจก็ใครย่งไทยมันลอยๆนะใจจอมกันเขาบอกว่าใช้ภาษาฟุ่มเฟือยมัอนอย่ามันรัดมันรัดหนังหรือมันเตี้ยนนะใช่แล้วนะอ่าฉันนี่พูดคุยกันก็เกาอ่ำรัดต่อกันนี่นี่บอกว่าไม่ก็นเลยนะอ่าอ่าที่สาร์เลี้ยงตรงนี้นี่ด้วยนะนะ มีดูในมันมีติปองเหมือนทั้งไม้นี่ยนะเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละมีติปองอันเดียวกันนะเนี่ยมันก็กำไตกระปองอย่างผมว่าอ่ำนั่นน่ะมีก็เยอะไม้ก็ยังผมว่าอ่ำหายไตผมว่าอ่ำเนี่ยนะผมว่าอ่ำเนี่ยนะมีมีมีดูในมันเป็นความมืดกว่านมืดกว่าคนไทยเขาคิดใจเด่นนั่นนะมีมีคิดใจเด่นบริเวณอำเภอสุใจวนะคือนั่นนั่นฮันบริเวณคิดใจว่าไม้นี่คิดใจเด่นนะบริเวณนั้นสิบเอ็ดนาฬิกานะก็สิบสิบเอ็ดโมงน่ะนะ ฉันพักกินข้าวนั่ก็เกาลือกินข้าวมีผู้มาขายกับข้าวมีคนมาขายข้าวพักมังคุดนี่ก็หมกต้นหมูทับทิมในหมักจังกับสิ่งอื่นๆนี่ก็ตั้งของต่างเนิ้วนั่นน่อื่นๆก็ตั้งอ,อ,อีกมากนี่ก็ตั้งน้ำถ้าฉันอิ่มปอเกาอิ่มฉันล้างมือนะเกาล้างมือล้างปากก็ล้างซบถูฟันก็ สีเขียวนะสะอาดดีนี่ก็มันมันบดสอยหลีชั้นต่างพูดคุยกันนี่ก็เกาเกาตั้งเปิดเนี่ยราต่อกันอ่านี่อ่าถึงนี่ทานต่างๆนี่ก็อ่าถึงอปุมนี่ยนะถึงอปุมกุ้มิมิวนี่ยเกาตั้งเปิดเนี่ยราต่อกันถึงอปุมมุ้มิมวที่น่าฟังแล้วก็อันดีความนั่ฉันรักกันมากะครก็ ฉันตรงนี้มันแค่ว่าเข้าอันนี้มันมันเก่าอ่ะนะจีเจ๊ได้นะเก่าอะไรเนี่ยอ่าเข้าหักกันหนาเนี่ยนะที่เจ๊ฉันตั้งเหลือในก็มันไปจีบปลงว่าเข้าน่ะมันจิกเก่าพุทวกเก่าในที่ปองเจ็บน่อยจีนี่นั่นเป็นปองว่าเข้าหมดนล้วนะจีนี่นั่นฉันนี่ยนะถ้าอ่าบางวันถ้าฉันมีมาเนี่ยก็วางวันเพรเพรเข้ามาเนี่ยนะฉันคิดถึงกันเนี่ยก็เข้าคิดถึงเข้าเข้าเจอถึงกันถ้าฉันดีๆเนี่ยก็พอเข้าดีดี ฉันมาหาวิชาทุกๆวันนี่็เข้าก็มาหาวิชานี่กวันฉันละวิชามากเขาหักวิชาน่ะน่บิดาท่านว่าบิดาเนี่ยบอกว่าปอนะบิดาก็เลยพ่อพ่อพ่อเนี่ยก็บอกว่าปอนะบิดาก็บอกว่าปอเพราะบิดาเนี่ยเขาเข้ามาเป็นภาษาจั่งสูงอินเพราะพ่อเนี่ยตัวนั้นปอนะมันเป็นภาษาธรรมะยุโยบิดาท่านว่าเนี่ยก็ พอ,อว่านี่นะถ้ามีวิชาดีเนี่ยกอมีตั้งหูหลีนั่นนะนะวิชาก็ตัง้งงดจะมีผู้นับถือเนี่ก็จะมีผู้นับยำนัน่นะหากินง่ายดีนี่ก็หากินง่ายนั่นนะมันง่ายภันทั้งวันกับภาาไทับฉันรักวิชาฉันมาเรียนวิชาทุกทุกวันแบดนาฬิกาฉันอ่านคัด ฝึกหัดวิชาต่างๆฉันมีพูดคุยกัน11นาฬิกาฉันฝักกินข้าวมีผู้มาขายกับข้าวมังคุดและมุดล้างสาัตว์ลิล้นจี่ทับทิมกับสิ่งอื่นๆอีกมาก ถ้าฉันอิ่มฉันล้างมือล้างปากทูฟันสาอาตีฉันต่างพูดคุยกันถึงนี่ทานต่างๆที่น่าฟังฉันรักกันมาก บางวันถ้าฉันมีมาฉันคิดถึงกันถ้าฉันดีดีฉันมาหาวิชาทุกทุกวนันเอฉันรักวิชามากาดาท่านว่าถ้ามีวิชาดีาจะมีผู้นักถือหากินง่ายดีฉันรักวิชาฉันมาเรียนวิชาทุกทุกวนันแปดนาฬิกา ฉันอ่านคับผึกหัดวิซาต่งต่างฉันมีฉันมิพูดฉันม,ม,นมิพูดคุยกันสิบเอนาฬิกาฉันพักกินข้าวมีผู้มาขายกับข้าวมังคุดล้ามุดแปงสัต ลิ้นจีทับทิมทับยังงั้นทับทิมอกับสิ่งอื่นอื่นอีกมาก ท่านอิ่มสันล้างมือล้างปากทูฟันสะอาดดีสันต่างพูดอุยกันถึงนิทานต่างๆที่น่าฟังสันรักกันมากบางวันท่าสันมีมากอ๋อมาบางวันท่าสันมิมาก ฉันคิดถึงการถ้าฉันดีดีฉันมาหาวิชาทุกทุกวันฉันรักวิชามากปิดาท่านว่าถ้าถ้ามีวิชาดีจะมีผู้นับถือหากินง่ายดีอ่าพระอ,อาเหลนก็เลยนะโ่ราณอะไรว่าอันอัานเป็นอันนะาอ่านั้นนะผมไม่นนะเสียงเงินนะ